พระเจ้าเนมิราชตรัสถามว่า วิมานห้ายอดนี้ปรากฏอยู่เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากประดับดอกไม้นั่งอยู่กลางที่ไสยญาติแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆสถิตอยู่ในวิมานนั้น ความปลื้มใจปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพธิดานี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงได้ถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า ก็เทพธิดาที่พระองค์ทรงหมายถึงนั้นชื่อภริณี เมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นทาสีเกิดแต่ทาสีในเรือนของพราหมณ์ นางรู้แจ้งซึ่งแขกมาถึงตามกาลย่อมยินดี ดังมารดายินดีต่อบุตรของตนฉะนั้น นางเป็นผู้สำรวมและจำแนกทานจึงมาบันเทิงอยู่ในวิมาน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า วิมานทั้งเจ็ดโชติช่วงอันบุญญานุภาพตกแต่งส่องแสงสว่างดังดวงอาทิตย์อ่อนๆเทพบุตรในวิมานนั้นมีฤทธิ์มากประดับด้วยสรรพาภรณ์อันหมู่เทพธิดาแวดล้อมผลัดเปลี่ยนเวียนวนอยู่โดยรอบทั้งเจ็ดวิมาน ความปลื้มใจปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพบุตรนี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงได้ถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า เทพบุตรนี้เป็นคฤหบดีชื่อโสนทินนะเป็นทานบดีให้สร้างวิหารเจ็ดหลังอุทิศต่อบรรพชิต ได้ปฏิบัติบำรุงภิกษุผู้อยู่ในวิหารเจ็ดหลังนั้นโดยเคารพ ได้บริจาคผ้านุ่งผ้าห่มภัตตาหารเสนาสนะเครื่องประทีปในท่านผู้ซื่อตรงด้วยจิตเลื่อมใส รักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14ที่15ที่8แห่งปักและปาฏิหาริยปัก เป็นผู้สังวรในศีลทุกเมื่อ เป็นผู้สำรวมและจำแนกทานจึงมาบันเทิงอยู่ในวิมาน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า วิมานอันบุญญานุภาพตกแต่งดีแล้วนี้เกลื่อนไปด้วยหมู่เทพนารีผู้ประเสริฐ รุ่งเรืองด้วยเรือนยอดบริบูรณ์ด้วยข้าวและน้ำ งดงามด้วยการฟ้อนรำขับร้องทั้งสองเปล่งแสงสว่างจากฝาแก้วผลึก ความปลื้มใจย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพนารีเหล่านี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า เทพนารีบางเหล่าเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นอุบาสิกาผู้มีศีลยินดีในทาน มีจิตเลื่อมใสเป็นนิจตั้งอยู่ในสัจจะ ไม่ประมาทในการรักษาอุโบสถ เป็นผู้สำรวมและจำแนกทานจึงมาบันเทิงอยู่ในวิมาน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า วิมานอันบุญญานุภาพตกแต่งแล้วนี้ประกอบด้วยภูมิภาคน่ารื่นรมจัดสรรไว้เป็นส่วนๆเปล่งแสงสว่างออกจากฝาแก้วไพฑูรย์ เสียงทิพย์คือเสียงเปิงมางเสียงตะโพนการฟ้อนรำขับร้องและเสียงประโคมดนตรีย่อมเปล่งออกน่าฟังเป็นที่รื่นรมใจ เราไม่รู้สึกว่าได้เห็นหรือได้ฟังเสียงอันเป็นไปอย่างนี้ อันไพเราะอย่างนี้ในกาลก่อนเลย ความปลื้มใจย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพบุตรเหล่านี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า เทพบุตรบางเหล่าเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นอุบาสกผู้มีศีล ได้ก่อสร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำและสะพาน ได้ปฏิบัติพระอรหันต์ผู้เยือกเย็นโดยเคารพ ได้ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยในท่านผู้ซื่อตรงด้วยใจเลื่อมใส ได้รักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14ที่15ที่8แห่งปักและปาฏิหาริยปักเป็นผู้สำรวมในศีลทุกเมื่อ เป็นผู้สำรวมและจำแนกทานจึงมาบันเทิงอยู่ในวิมาน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า วิมานอันบุญญานุภาพตกแต่งดีแล้วนี้เกลื่อนไปด้วยหมู่เทพนารีผู้ประเสริฐ รุ่งเรืองด้วยเรือนยอดบริบูรณ์ด้วยข้าวและน้ำ งดงามด้วยการฟ้อนรำขับร้องทั้งสองอย่าง ส่องแสงสว่างจากฝาแก้วผลึก มีแม่น้ำอันประกอบด้วยไม้ดอกต่างๆล้อมรอบ ความปลื้มใจย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพบุตรนี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า เทพบุตรนี้เป็นคฤหบดีในกรุงมิถิลาเป็นทานบดีได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำและสะพาน ได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เยือกเย็นโดยธรรม ได้ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัย ในท่านผู้ซื่อตรงด้วยใจเลื่อมใส ได้รักษาอุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14ที่15ที่8แห่งปักและปาฏิหาริยปัก เป็นผู้สังวรในศีลทุกเมื่อเป็นผู้สังวรและจำแนกทานจึงบันเทิงอยู่ในวิมาน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า วิมานอันบุญญานุภาพตกแต่งดีแล้วนี้เกลื่อนไปด้วยหมู่เทพนารีผู้ประเสริฐ รุ่งเรืองด้วยเรือนยอดบริบูรณ์ด้วยข้าวและน้ำ งดงามด้วยการฟ้อนรำขับร้องทั้งสองอย่าง ส่องแสงสว่างออกจากฝาแก้วผลึก มีแม่น้ำอันประกอบด้วยไม้ดอกต่างๆล้อมรอบและมีไม้เกตไม้มะขวิดไม้มะม่วงไม้สาละไม้ว่าไม้มะพลับไม้มหาดเป็นอันมากมีผลเป็นนิด ความปลื้มใจย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น แน่มาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน เทพบุตรนี้ทำกรรมดีอะไรไว้จึงถึงสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมาน มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบุญทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า เทพบุตรนี้เป็นคฤหบดีในกรุงมิถิลาเป็นทานบดีได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำและสะพาน ได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เยือกเย็นโดยเคารพ ได้ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัย ในท่านผู้ซื่อตรงด้วยใจเลื่อมใส ได้รักษาอุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14ที่15ที่8แห่งปัก และปาฏิหาริยปัก เป็นผู้สำรวมในศีลทุกเมื่อเป็นผู้สำรวมและจำแนกทานจึงบันเทิงอยู่ในวิมาน